ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ติดตามนะครับ เจอกันเช้าวันที่ 4 ของการเดินทางนะครับ ตรงกับวันที่ 15 เมษายน 68 นะครับ เช้าก็ทานอาหารเช้าที่โรงแรมก่อนออกเดินทางนะครับ วันนี้ใช้ ระยะทางอยู่ 360 กิโลเมตรนะครับ จาก ZHEN YUAN ไปต้าลี่ครับ ดูเมืองเก่าของ ZHEN YUAN กับต้าลี่แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนก็ดูนะครับ ครับทานอาหารเช้า เสร็จก็ บางท่านก็ออกไป เติมน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการ เคลื่อนพลนะครับ ครับเนี่ย ทานอาหารเช้ากัน มีส่วนใหญ่ที่จีนนะครับไม่มี น้ำเปล่าให้เราทานนะเราต้องถามหานะ น้ำเปล่าเขานี่จะเป็นน้ำร้อนนะเป็นน้ำต้ม เขาจะเน้นทานชานะครับไม่เน้นนานทานน้ำเปล่า ครับ แต่ละคนออกมาก็เขาปั๊มเติมน้ำมันนะคุณพลกับ น้องโจหรือโจ้เนี่ยฮะนะ เขาเติมน้ำมัน รถเล็ก รถกลางรถใหญ่ จอดเติมน้ำมันให้เต็มที่เพราะว่าวันนี้เดินทางเกือบ400กิโลนะครับ ครับรถยนต์ก็มานะครับความจริงเห็นคุณพลบอกว่าเป็นทริปรถเล็กนะครับ รถขนาดกลางก็อยากมารถขนาด ใหญ่สี่ล้อก็อยากตามมาด้วยก็เลยเปิดรับนะครับประมาณนั้น ครับ ทานอาหารเสร็จที่ โรงแรมนะครับ เดินทางออกมา สภาพถนนหนทางก็เป็นถนนสองเลนเล็กๆครับ ก็ตัดสินใจวิ่งออก ถนนโลคอลถนนท้องถิ่นนะครับตามรถเล็กทั้งหมดนะครับ ตามภาพนี่น่าจะเป็นน้องวิทย์ อันนี้เบิร์กแมนนะครับ พี่อุทิศ พี่เจนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแด็กของ พี่พันธ์หรือเปล่านะ อันนี้น้องเอ็กนะครับมังกี้นะครับ ถ้าผิดพลาดก็ รถใกล้เคียงกันมากเลยครับเนี่ย รถคอมของคุณนาทีนะ125 ซีซีกับรถขนาดเล็ก แต่ปริมาณรถที่มาเนี่ย รถยนต์กับรถขนาดกลาง มากกว่ารถเล็กครับ ครับรถเล็กก็มีประมาณ5คัน6คันนะครับ เนี่ย น้องทศพลนะครับ น้องทศพล ถนนหนทางก็ขึ้นเขาครับวกวน ธรรมชาติอันนี้วินดี้นะครับประกอบเต็มเป็นอย่างนี้ฮะ ใส่กระเป๋าข้างนะครับ ใส่กระเป๋าข้าง พอใส่กระเป๋าข้างเข้าไปก็จอดลำบากนะครับอันนี้น้องออฟกับแฟนนะครับฮาร์ลีย์เดวิสัน รถวินดี้นี่จอดลำบากเพราะว่า ขาตั้ง ถ้าไปใส่ที่มันยาวขึ้นกว่านี้น่าจะดีนะ ขาตั้งที่มากับรถนะ นี่น้องโทนี่นะ น้องโทนี่ กลับมาที่ภาพ WindyOnArn อีกทีหนึ่งนะครับนี่จัดเต็มมาจาก บ้านต้องอย่างนี้เลยนะฮะ กระเป๋าเหลือง กระเป๋าข้าง มาถึงจุดนี้ก็ จอดเข้าห้องน้ำห้องท่าครับ ถ่ายภาพวิว รถเล็กนี่จะไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีประมาณ4-5 คันเพราะว่าใช้ความเร็วไม่ทิ้งกันนะ ส่วนรถขนาดกลางก็วิ่ง ใช้ความเร็วได้เนี่ย นี่น้องบอยนะครับ น้องบอยหนุ่มปักใต้ วันนี้เอา คาวามานะ ปกติเห็นภาพโปรไฟล์เขาขับฮาร์เลย์เดวิสัน น่าจะเป็นรถคิงหรือรถไกด์ตอนนั้นประมาณนั้นนะ ตรงเส้นทาง ที่ใช้ local road นี่โอ้ปลูก แก้วมังกรอยู่เยอะนะครับ ก็ปลูกไปลำเป็นสันนะถนน ก็เลาะเลียบไปตาม พื้นที่เกษตรเขานะครับ สวยงาม เขาปลูก เป็นจริงเป็นจังนะน้ำนี่เขาทั้งน้ำทั้งปุ๋ย ส่งผ่านท่อทั้งนั้นนะ นี่น้องโจนะครับ ครับซูเปอร์คัพ ซูเปอร์คัพจะให้ขับดีรถทุกประเภทถ้าจะให้ขับดีนะไม่ต้องไปดัดแปลงครับ ใช้เดิมๆนะ ดีที่สุดทั้งท่อทั้งอะไรนะ บางคนไปแต่งท่อมาแรงระยะต้นครับแต่ปลายไม่ไหว ระยะทางปลาย ตีนปลายนี่ไม่ไหว ใช้ท่อเดิมดีที่สุด เสียงไม่ดังหนวกหูใครด้วยนะฮะ อันนี้ก็ มาดู ร้านค้าร้านขายเขา เขากินอยู่ยังไงดูด้วยตู้เย็นก็รู้นะฮะ นี่น้อง ทอมมี่นะครับ หนุ่มมหาสารคาม เจอกันก็ว่าอีสานกันนะสบายดีทางอีสานก็มาเยอะคลิปนี้ พี่ปุ้ม ป้าปุ้มนะอยู่เมืองอุบลเมืองวารินเนี่ย ก็ได้เวลา ตอนเที่ยงก็แวะขวามือนะครับทานข้าว พอทานข้าวเสร็จ ตอนบ่ายนี่อันตรายนะครับขับรถ ทานข้าวเสร็จนี่บ่ายหนึ่งบ่ายสองเนี่ยมันจะง่วงนะ ขับรถที่ใครขับรถบ่อยๆจะรู้นะครับว่า อันนี้รถวินดี้เนี่ยวินดี้ถอดถุงมือ ก็เสียบไว้ตรงเนี้ยเพื่อพึ่งเพื่อตาก <laughs> น้องแบงมาถ่ายภาพถุงมือ พึ่งลมนะ รถวินดี้เอง อาหารการกินครับดู ตอนนี้ไม่แน่ใจเขา จัด เป็นบุฟเฟ่ต์หรือเปล่า ดู ผักสดผักอะไรโอ้ในเดือนนั้นนี่คุณพลนะคนอัมพวาเนี่ยนะ อัมพวาแมนเนี่ยนะฮะเจ้าของทริป ผู้จัดทริปนี้ก็ รวมเสร็จสรรพอยู่แล้วก็ใกล้ๆกับเรดาดัก อาจจะน้อยกว่าเรดาดักนิดนึงค่าใช้จ่ายนะ เนี่ย มานั่งทานกัน ตรง สวนนะตรงเป็นโซน สวนเกษตรเขา ซ้ายขวาเนี่ยโอ้จาก ZHEN YUAN ไปต้าลี่เนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรนะครับ ผลไม้ ผลิตภัณฑ์ทางผลิตผลทางการเกษตรส่งมาจากนี่หมดนะครับส่งมาที่ไทยเนี่ย โอ้ทั้งพริกทั้ง โอ้ทุกอย่างครับ เขาเปิด ประตูการค้าในส่งสินค้าพวกนี้ลงมาที่ไทยนะ เขาทำเป็นล่ำเป็นสันนะ เนี่ยมาเจอกลุ่มรถ เพื่อนๆก็ ตรงนี้เขาทำเป็นที่พักนะที่พักรถ ชาวบ้านยังเลี้ยงวัวเลี้ยงปศุสัตว์ จีนนี่เลี้ยงแพะนะฮะเลี้ยงเป็นลำเป็นสันนะ เลี้ยงแพะเลี้ยงวัวครับ พวกเราก็แวะเข้ามาถ่ายรูปกัน สวยงามครับตรงนี้ น้องแบงก์ก็เห็นว่าวินดี้เนี่ยจอดรถลำบากนะครับเพราะว่า จอดเอียงไม่ได้เลยฮะจอดเอียงแล้วมันจะโค่นนะ ยุบมันยุบโช้ควินดี้มันยุบนะเพราะว่าอาจจะใช้งานมาระยะหนึ่งมันจะยุบ มังกี้น้องเอ็กการาชนะ หนุ่มภูเก็ต นะ มังกี้ขับดีครับเข้าโค้งเข้าอะไรระยะแคบขับดีอะมังกี้ กำลัง 125 cc เนี่ย Honda ก็ทำดีนะนี่รถวินดี้ จอดอยู่มันจะโค่นเพราะว่า โค่นไปข้างขวานะไม่ได้โค่นมาทางคนขับนะ เนี่ยรถวินดี้อีกรอบหนึ่งถ่ายรูปกัน ระยะไกลนะ พอออกจากพื้นที่เกษตรตรงนี้ ก็อาจจะมีบางส่วนที่ ไปเข้า อุโมงค์ จีนนี่ภูเขาเยอะทางแก้เขา เจอภูเขาเนี่ยเขาไม่อ้อมแล้วนะฮะ มีเครื่องเจาะทะลุภูเขาเนี่ย ทำอุโมงค์ลอดภูเขาไปเลยฮะแม้แต่พื้นที่ชุมชนเขาก็ทำอย่างนั้นเลยเพราะว่าลดระยะทางการเดินทางได้ดี อันนี้ น้องปิ๊กปรเมศนะ เดี๋ยวขับรถก็ถ่ายรูปกัน น้องแบงค์ลองถ่าย รูปหน่อยพี่ขับรถผ่านมา ผมจะดักถ่ายรูปให้ ก็ได้ภาพสวยๆนะครับ ทีนี้ก็มัวแต่มัด รถอยู่นะฮะมัดรถอยู่จะเตรียมรถ จะต้องไปเช็ค โช้คเพิ่มเติมนะ ถ้าใส่โช้คดีๆเข้ามา มันก็จะ ไม่โคตรไหม <laughs> ก็ลองดูแต่ว่าขับตอนนี้วินนี่ก็ยังโอเคอยู่นะถ้าไม่บรรทุกเกินไปนะ สลับภาพกันไปมานะ โอเคครับ จะมาถึงต้าลี่นี่ก็ ไม่ค่ำมากครับ ขับมาก็ เนี่ยอุโมงค์ครับ ขับมาก็ได้ข่าวว่าข้างหลังเกิดอุบัติเหตุนะ มีลูกทิพย์เกิดอุบัติเหตุ ทราบว่าเป็นน้องออสนะครับขับ CRF รุ่น วินดี้แต่เป็นสีเทานะ ก็อยู่ในระยะ1กิโลเมตรถึง2กิโลเมตรก็ได้ยินวอเรียกกันเพราะว่าระยะของวิดีห่างออกมาแล้วนะฮะ ห่างออกมาแล้ว ขับมาจนถึง ระยะทางจาก ZHEN YUAN ไปต้าลี่นะก็มี หมู่บ้านที่ มีการค้าใบชามาตั้งแต่โบราณนะฮะเป็นต้นกำเนิดของ การค้าใบชาไปทั่วโลกนะครับ ก็คือ หมู่บ้าน นาคลีตรงนี้นะฮะบ้านนาคลีหรือ ความหมายก็คือหมู่บ้านนาดีนี่เอง ทำนา ก็ได้ผลผลิตดี คือน้ำท่าดีดินดี นะ น้ำที่ไหลมาจาก ภูเขานะจากหิมะที่ละลายก็ไหลมาไหลรินอยู่ตลอดทั้งปีนะ ช่วงเมษานี่น้ำใสไหลรินไหลอยู่อย่างนั้นนะ พื้นที่เกษตรเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนะเพราะว่าภูเขาเนี่ย รับน้ำจากหิมะมาก็ไหลทั้งปีนะ ก็มาพักที่หมู่บ้านนาคลีนี่แหละ นี่ครับเป็น อนุสาวรีย์นะครับ เครื่องหมายของบ้านนาคลีใครมาถึงตรงนี้ก็ ชม บ้านโบราณในการ ใช้ล่อใช้ลา ค้าใบชาก็จากไทยนี่ก็ส่งขึ้นไปจากพม่าก็ส่งขึ้นไปที่นี่นะ ส่งเข้าจีนนะครับเพราะว่าจีนเขานิยมกินใบชามากเลยวินดี้ก็ มาเจอลูก ผลไม้นะ ที่เก็บกินข้างทางมั่งมาเจอ ลูกหม่อนนะ เจอลูกหม่อนก็ กินลูกหม่อนหน่อย ลูกหม่อนก็เหมือนลูกหม่อนจากที่ไทยนะครับกินให้ชุ่มคอ เพราะอากาศที่จีนเนี่ย เบาบางนะ พอเบาบางเนี่ย จมูกแห้งปากแห้ง ใครขึ้นไปพื้นที่อย่างนี้ต้องเตรียมลิปมันนะ ทา ริมฝีปากอยู่ตลอดเวลา แล้วดื่มน้ำบ่อยๆนะ แล้ว วินดี้ก็ซื้อ จำไม่ได้ประมาณ5หยวนหรือเปล่า5หยวนก็5 25 25 บาทนะ1หยวนเท่ากับ5บาทไทยนะ บางทีก็ต่ำลงมา 4.5 บ้าง 4.7 บ้างอยู่ตรงเนี้ย แต่ หยวนจีนจะแข็งขึ้นเรื่อยบาทไทยจะอ่อนตัวลงก็ แพงกว่านั้นหมายถึงว่าต้องจ่ายบาทมากกว่านั้น แฟนน้องออฟนะ ท้องร่องท้องอะไรน้ำไหลรินทั้งปีนะที่นี่ หมู่บ้านนักครีนี่ นาคมาจาก นาเขาบอกอย่างนั้นนะ เจ้าของร้าน กาแฟที่ พูดภาษาไทยได้นะครับที่ พวกเราไปนั่งทานกัน ก็ดูในคลิปวินดี้ก็ จะเป็นตอนเนี้ย ตอนที่ EP ที่ 4 นะ EP ที่ 4 วันที่ 15 เมษายน 68 เนี่ยตรงกัน ครับ ก็ถ่ายน้องปิ๊กปรเมศนะ เป็นในแบบบางทีไปถ่ายเอาเด็กมั่งถ่ายเอาผู้หญิงที่เราไม่รู้จักนะหมายถึงว่าที่เขา ไม่ใช่แม่ค้านะไม่ใช่คนพื้นที่เนี่ยเขาอาจจะเป็นนักท่องเที่ยว เราไปถ่ายไม่ได้นะครับ เอาลงคลิปไม่ได้ ก็ต้องให้เกียรติเขานะครับเราไม่รู้จักถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่ได้ เขาเป็นงานบริการอยู่ตรงนั้น ไม่มีปัญหา พยายามไม่ให้เห็นใบหน้าเขานะครับเผื่อเขาไม่ประสงค์ที่จะ ออกคลิปนะครับ อันนี้ภาพวินดี้เองนะน้อง แบงค์ตากล้องมือโปรนะ อันนี้แม่ค้าขาย ใบชานะครับ ขายใบชาขายยาสูบนะ แดดอ่อนๆเขาก็ นี่กับมีแดดมีอะไรบ้างเขาก็ กางร่มกางอะไรนะ น่ารักดีบางทีเราพูดภาษาจีนไม่ได้นะเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ใช้ Google Translate เนี่ยกับแปล อยากถามอะไรเขาอยากอะไรเขาเขาพูดปุ๊บกด มันใช้กดเสียงนะ กดเรื่องเสียงเนี่ยมันก็มาแปลเป็นภาษาไทยให้เราโอ้ Google Translate นี่สุดยอดครับ อาจจะสื่อสารช้านิดนึงก็ยังดีกว่าไม่เข้าใจกันนะ เส้นทางเข้าไป ชม ลำน้ำในหมู่บ้านนักครีแห่งนี้นะครับ ตรงนี้วิดีไม่ได้เข้าไปนะน้องแบงค์เข้าไป ก็เสียดายอยู่ว่ามีจุด เข้าไปท่องเที่ยวไปชมข้างใน ไม่ได้เข้าไปนะ อาจจะเดินไม่ถึงนะ ต้องอาศัยการแนะนำจาก ไกด์นะครับไกด์ที่มาก่อนหน้านี้ คนมาก่อนหน้านี้จะรู้ว่า มีอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย ครับ กลุ่มของเราหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นกลุ่มของเรากลุ่มรถยนต์นะ เนี่ยนะครับเดิน มาตรงนี้นะ โอ้เสียดายวินดี้ไม่ได้เข้าไปนะ ชอบมากเลยครับแบบนี้ เป็นสะพานโบราณเนี่ย ที่จริงนะตอนนี้อยากเข้าไปมากเลย เนี่ย เสียดายครับ อันนี้รถกลมแดงของ คุณนาทีนะ สวยงามนะตรงนี้ น่าจะเป็นเส้นทางตรงเข้าไปจากตรงที่จุดจอดพักรถตรงนั้นนะ ถ้าเรารู้ ขับตามไปก็น่าจะนะ ได้เห็นนะน้องหนึ่งกับน้องกี้นะครับ ไม่แน่ใจแฟน น้องหนึ่งนี่จะไปขึ้นรถยนต์แล้วหรือยัง อันนี้คุณอนุพลนะ หนุ่มประจิน ถ้าจะไม่ผิดนะอันนี้น้อง ทศพล นะน้องทศพล ขับเว็บ เนี่ย มังกี้ของ คุณหนึ่งพัน สองชื่อตอนแรกวินดี้เข้าใจชื่อพันตอนนี้บอกมีชื่อหนึ่งด้วยก็เป็น1,000ไปเลย นะ คุณนาที กล่อม ผ่านไปน้อง วิทย์นะครับเนี่ยน้องวิทย์เว็บก็ขับดีครับเว็บเนี่ยเป็นรถที่มาตรฐาน มังกี้ของน้องเอ็กการาชนะมาจากภูเก็ตเนี่ยนมภูเก็ต สุดยอดเนี่ย รถน้อง น่าจะน้องอีก้อนะน้องก้อนะ น้องอีก้อชื่อโปรไฟล์เขาน้องโจน้องโจนะโจโจนะ เขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านได้ทั้งโจทั้งโจนะโจโจไปเลย <laughs> โอเค เป็นการบันทึกภาพจาก รถ service นะเนี่ย รถน้องแบงค์ วิวทิวทัศน์ก็ได้อีกมุมหนึ่งครับเส้นทางที่ เดินทางสู่ เต๋อชิง เขาไปมา เมืองจงเตี้ยนหรือเชงกรีดานั่นเองนะ ใครเข้าใจว่าจงเตี้ยน เชงกรีดาก็คือเมืองเดียวกันนะ เชงกรีดาตั้งชื่อตาม หนังสือนิยายของอังกฤษ ที่ฝรั่งอังกฤษไปเที่ยวแล้วก็เห็นวิวอันสวยงามของที่นี่ ก็ไปเขียนนิยาย ทำให้คนทั่วโลกมาเที่ยวที่จีนนะครับเป็น ภาพลักษณ์ที่ สวยงามนะครับ สวยจริงๆทำให้ได้มาตรฐาน อากาศก็บริสุทธิ์นะครับที่นี่ วิวสวยงาม ความเจริญ ปริมาณจำนวนคนนักท่องเที่ยวบริหารจัดการให้ลงตัวก็ ท่องเที่ยวได้อีกนานนะครับที่จงเตี้ยนเชียงกรีลาแห่งนี้นะครับ การที่จะนั่งเครื่องหรือนั่งรถไฟความเร็วสูงนี่มาลง ก็ง่ายได้นะครับอันนี้เป็นภาพ ที่น้องออสนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ อาจจะ ขับขึ้นมาแล้วไปลื่นถลายชน กระถางดอกไม้ตอนนี้เข้าใจว่า เสียอยู่300หยวนหรือเปล่า ถ้า300หยวนจริงก็5 35ก็จ่ายอยู่ 1,500 บาทไทยเนี่ยนะถ้าวินดีจำไม่ผิดนะ ค่ากระถางก็ถือว่าคิดไม่แพงนะ ก็เสียดายอยู่น้อง ออสก็บาดเจ็บนะ บาดเจ็บทำให้ ขับรถต่อไปไม่ได้นะครับ ขับรถต่อไปไม่ได้ ก็ ขึ้นรถสวิตตลอดทริปนะครับ ไปเที่ยวอย่างนี้ก็สามารถจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับชุดกาดชุดอะไรเขา ศอกลำตัว หัวนี่ต้องใส่ให้ครบนะครับครบเครื่องครบชุดนะ เพื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็จะได้ safety ตัวเราได้เต็มที่นะครับ ก็ป้องกันเต็มที่แล้วก็ยังเจ็บอยู่ก็ สุดแล้วนะครับมาความเร็วก็ใช้ไม่เยอะนะครับ พื้นที่อย่างนี้ความเร็วใช้ ไม่ได้เท่าไถนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ local นะครับ local road ถนนท้องถิ่นนั่นเอง ถนนหมู่บ้านถนนชุมชนนั่นเองนะครับ ครับอันนี้ฟ้าก็เริ่มค่ำแล้วค่ำลงค่ำลงนะครับ จาก ZHEN YUAN ไป ดาลี่หรือต้าลี่นั่นเองเห็นตัวดีเนี่ยอ่านว่าตัวทีนะเมืองจีนเมือง อินเดียเนี่ยนะ จีนอินเดียเนี่ยตัวดีก็คือตัวทีนะ สำหรับเส้นทาง พระอาทิตย์อยู่ฝั่งซ้ายนะครับตะวันเริ่มลับขอบฟ้า เดินทางเข้าสู่เมืองต้าลี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ